เมื่อบรรยากาศเป็นใจเคลิ้มไปด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์เธอกับฉันอยู่ด้วยกันสองต่อสองก็อาจจะนำไปสู่ฉากเลิฟซีนสุดเสียวหรือที่เราเรียกกันว่าการเอาสดครับ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะมีการเตรียมตัวมาดียังไงก็ตามแต่ว่าถ้าอยู่ภายใต้ฤทธิ์แอลกอฮอล์ก็อาจจะเกิดการพลาดพลั้งได้ครับ
ทุกการสดมาพร้อมกับความเสียว มาพร้อมกับความเสียวเอ้ยไม่ ทุกการสดมาพร้อมกับความเสี่ยง คุณมีเวลาแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังพลาด เพื่อที่จะรับมือกับปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด
เหล้าที่ซึมเข้าสู่กระแสเลือดจะนำไปสู่การเอาสดดีกรีลงไข่มีจริงหรือนี่ไม่ใช่มุกตลกครับ
สภาวะนี้ทางการแพทย์เรียกว่า Alcohol Myopia ที่ความคิดและความสนใจของเราทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า โดยที่เราไม่ได้สนใจสิ่งอื่น หรือผลที่จะตามมา
โดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องของความต้องการทางเพศนะครับที่เป็นสิ่งพื้นฐานของมนุษย์ยิ่งอาจจะเลยเถิดกันไปใหญ่ครับผม
จากสถิตินะครับ พบว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัยรุ่นไทยมีพฤติกรรมร่วมเพศโดยไม่ป้องกัน เนื่องจากอายที่จะพกถุงครับ หรืออาจจะมีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องว่าใส่ถุงแล้วมันไม่มัน
หรือว่าในบางเคสนะครับที่มีการเตรียมตัวมาอย่างดีเนี่ยก็อาจจะเกิดการถุงยางแตกได้ไม่ว่าจะเป็นเลือกถุงยางผิดไซส์ถุงยางหมดอายุหรือว่าไม่ได้ใช้สารหล่อลื่นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการเอาสดได้ทั้งสิ้นครับ
ไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าพลาดนะครับ ขีดเส้นใต้ไว้เลยฮะว่าทุกการสดเนี่ยมาพร้อมกับความเสี่ยงครับ ทั้งการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ และการติดโรคทางเพศสัมพันธ์ หรือที่เรียกว่า เอส ที ดี ซึ่งสามารถติดได้ทางน้ำอสุจิ น้ำหล่อลื่น หรือแม้กระทั่งเลือดที่ออกในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ครับ
อืม
อย่างเช่น เอช ไอ วี เนี่ยที่มีอัตราการติดเชื้อพุ่งขึ้นไปสูงถึง หกพัน รายต่อปีเนี่ยโดยเฉพาะฝ่ายรับมีโอกาสติด เอช ไอ วี มากกว่าฝ่ายรุก เนื่องจากว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อมากยิ่งขึ้นครับ
นอกจากที่คุณหมอพูดมานะครับก็ยังมีซิฟิลิสนะครับผมที่พบการติดเชื้อได้ สิบสามจุดสอง ในแสนคนนะครับโดยเป็นข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับและนี่ยังไม่รวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆนะครับหนองในแท้หนองในเทียมหูดหงอนไก่และก็ฝีมะม่วงครับ
บางโรคเนี่ยไม่แสดงอาการครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราสดด้วยเนี่ยผ่านศึกแบบไหนหรือว่าผ่านใครมาบ้าง หากสดและรู้ว่าเสี่ยง อย่าเพิ่งแพนิคครับ ให้ทำตามวิธีดังนี้
ข้อที่หนึ่งนะครับให้ล้างทำความสะอาดน้องสาวน้องชายหรือว่ารูทวารภายหลังมีเพศสัมพันธ์นะครับเพื่อทำความสะอาดสารคัดหลั่งโดยให้ล้างแบบระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะเกิดแผลได้ครับ
ข้อสองครับ รับคำปรึกษาจากแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญในการรับประทานยาฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินนะครับถ้ารับประทานภายใน
ครับ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
หรือไม่ว่าจะเป็นยาต้านโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อยา เป๊ป ครับหรือ Post Exposure Prophylaxis เป็นยาต้านที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยผู้ที่จะรับประทานยานี้ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ที่ถุงยางหลุดถุงยางแตกตั้งใจเอาสดหรือว่าเมาไม่ได้สติไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรไปบ้างโดยตัวยาเนี่ยราคาไม่สูงเลยครับ
ทั้งนี้นะครับต้องพบแพทย์เพื่อเลือกสูตรยาที่เหมาะสมให้กับตัวเองนะครับจำนวนเม็ดยาที่ต้องรับประทานในแต่ละครั้งรวมถึงระยะเวลาที่จะต้องรับประทานยาจนครบคอร์สหลังจากนั้นจึงมาตรวจเลือดตามนัดจนครบคอร์สเพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่าเราเนี่ยปลอดภัยครับนอกจากนี้ควรตรวจและให้การรักษาโรคอื่นที่นอกเหนือจาก
อืม
เอช ไอ วี ร่วมด้วย เช่น ซิฟิลิส หนองใน หูดหงอนไก่ ไวรัสตับอักเสบ เริม อาจจะมีการฉีดยาหรือรับประทานยาอื่นร่วมด้วยในกรณีที่มีอาการหรือสงสัยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ดังกล่าว หลังจากรับประทานยาครบแล้วนะครับ ก็หมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกาย และตรวจเลือดเพื่อหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างน้อยทุก สาม เดือนนะครับ เพราะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางโรคเนี่ยใช้เวลาเป็นปีกว่าจะแสดงอาการ
สุดท้ายแล้วนะครับ การป้องกันเนี่ยก็ยังดีกว่าการตามแก้ไขอย่างแน่นอนครับ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงสามารถติดต่อขอรับยา PrEP หรือว่าตรวจเลือดได้กับทาง Pulse Clinic ได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับให้หลีกเลี่ยงพวกสิ่งของมึนเมานะครับ หรือว่าให้เลือกใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยอย่างถูกต้องสามารถกลับไปดูที่ อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลยครับผม เพราะถึงไม่สดก็ซีดได้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถอ่านจาก description ข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สุดท้ายนี้นะครับ เซ็กส์เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ครับ และเป็นเรื่องที่รื่นรมได้มากกว่าที่คิด ถ้าเรารู้จักป้องกันและประกอบกิจกรรมอย่างฉลาดปลอดภัย
แล้วกลับมาพบกับยสตนได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ แล้วก็ร่วมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์หรือกด Subscribe นะครับผม